ใครที่ขับรถอยู่บนท้องถนนนะคะก็ต้องระมัดระวังด้วยนะคะโดยเฉพาะเรื่องของความปลอดภัยค่ะล่าสุดนะคะทางด้านของความตั้งใจช่วยลดอุบัติเหตุบนท้องถนนและสร้างวัฒนธรรมการขับขี่ที่ดีนะคะทาง เอ พี Honda ค่ะจึงได้เปิดบริการศูนย์ฝึกขับขี่ปลอดภัยที่เชียงใหม่และภูเก็ตนะคะซึ่งศูนย์นี้เป็นศูนย์ที่ดีที่สุดในภูมิภาคอาเซียนกันเลยทีเดียวค่ะ
นายโยอิจิ
บริษัท เอพี Honda จำกัดนะคะซึ่งเป็นผู้จัดจำหน่ายรถจักรยานยนต์ Honda ในประเทศไทยได้เปิดศูนย์ฝึกขับขี่ปลอดภัย Honda Safety Riding Park นะคะแห่งใหม่ล่าสุดขึ้นที่อำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่บนเนื้อที่สิบแปด
มิซึทานิประธานกรรมการบริหารบริษัทเอ พีฮอนด้าจำกัดพร้อมด้วย นายอาคมเติมพิทยา ไพศิษฐ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม ร่วมเปิดศูนย์ฝึกขับขี่ปลอดภัยแห่งใหม่ ภายใต้ชื่อ
ไร่ และที่อำเภอถลางจังหวัด
Honda Safety Riding Park
ภูเก็ตบนเนื้อที่ยี่สิบสองไร่
โดยได้รับเกียรติจากคณะผู้บริหาร
งบลงทุนกว่าหกร้อยล้านบาทโดยศูนย์ฝึกขับขี่ปลอดภัยทั้งสองแห่งนี้ก็ได้รับการยอมรับนะคะว่ามีขนาดใหญ่และทันสมัยที่สุดในภูมิภาคอาเซียนครบครันด้วยหลักสูตรและสนามฝึกที่รองรับการฝึกสอนทุกรูปแบบการ
และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมกันเป็นสักขีพยานถึงความสำคัญของการป้องกันอุบัติภัยทางถนน ควบคู่กับโครงการ Honda เมืองไทยขับขี่ปลอดภัย จึงได้สร้างศูนย์ฝึกขับขี่ปลอดภัย Honda Safety Riding Park ที่จังหวัดเชียงใหม่และจังหวัดภูเก็ต
ขับขี่ทั้งทางเรียบและทางฝุ่นซึ่งครูฝึกที่ได้รับการยอมรับระดับนานาชาติก็ยังมาสอนที่นี่ด้วยนะคะยังมีการนำเทคโนโลยีที่ทันสมัยเข้ามาใช้ในการสอนเพื่อเพิ่มศักยภาพให้กับผู้ขับขี่ควบคู่ไปกับความปลอดภัยค่ะโดย
ด้วยงบลงทุนกว่าหกร้อยล้านบาท ภายใต้แนวคิดการสร้างทักษะความรู้ ผ่านศูนย์ฝึกขับขี่ปลอดภัย การสร้างจิตสำนึกให้เกิดการปฏิบัติจริงผ่านแคมเปญต่างๆ อย่างแคมเปญ Zero Accident
เอพี Honda ได้จัดตั้งศูนย์ฝึกขับขี่ปลอดภัยแห่งแรกในอาเซียนขึ้นที่จังหวัดสมุทรปราการมาตั้งแต่ปี
และการประสานความร่วมมือกับหน่วยงานต่างๆเพื่อลดอุบัติเหตุ
สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ดแล้วค่ะ
ศูนย์ฝึกขับขี่ปลอดภัยทั้งสองแห่งนี้มีความสมบูรณ์แบบที่สุดในเมืองไทย